เชียร์ใครเป็นแฟน เอ เอฟ อยู่ด้านไหนนี่ด้านนี้ เอ เอฟ เราส่งใครมาสักสองคน
ซีส่งพี่ตุ้ยเกียรติกมลมาค่ะ
คนเดียวเหรอ
อีกคนหนึ่งคือคุณ
น้องณัฐ ศักดาทรครับ
ใครเป็นแฟนณัฐ ศักดาทรขอเสียงหน่อยเอ ใครเป็นแฟนตุ้ยเกียรติกมลขอเสียงหน่อย เอ
อยู่นู่นอยู่นู่น
อยู่นี่
อ่ะ
สวัสดีรอนสวัสดีครับ เราไม่เจอกันมานานเท่าไหร่ จากครั้งที่เราต้องไกลห่างวันนั้น ฉันจำได้ดี ภาพเวลาที่เรามีด้วยกัน วันเหล่านั้น ทำให้ฉันได้รู้เหมือนว่าลมไม่ใจที่มีอยู่เริ่มน้อยลง เหมือนว่าใจฉันยังงงงงเมื่อเธอหายไป คิดว่าการไม่มีเธอมันคงไม่เป็นไร แต่แล้วฉันก็เข้าใจผิดสุดท้ายฉันเองที่คิดผิดตอนนี้รู้เลยหมดหัวใจ คิดถึงเธอ เธออยู่ไหน จะมองเธอได้ก็ คิดถึงเธอ นานเพียงใดก็ รอเธออยู่เสมอ ไม่พบเธอ ไม่พบเธอ เหมือนจะขาดใจ หัวหิน หัวหิน ยิ่งนานเท่าไรที่เราไม่ได้เจอ ยิ่งย้ำไม่รู้ว่ารักจะแค่ไหน โลกที่ไม่หยุดหมุน ทำให้คืนและวันเปลี่ยนผันไป แค่ไหน แต่ไม่อาจเปลี่ยนใจฉัน เหมือนว่าลมไม่ใจที่มีอยู่เริ่มน้อยลง เหมือนว่าใจฉันยังงงงงเมื่อเธอหายไป คิดว่าการไม่มีเธอมันคงไม่เป็นไร แต่แล้วฉันก็เข้าใจผิดสุดท้ายฉันเองที่ผิดผิดตอนนี้รู้เลยหมดหัวใจ คิดถึงเธอ เธออยู่ไหน จะมองเธอได้ก่อน คิดถึงเธอ นานเพียงใดก่อน รอเธออยู่เสมอ ไม่พบเธอ ไม่พบเธอ เหมือนจะขาดใจ สวัสดีครับชาวหัวหินครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีฮะ สวัสดีนะฮะสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ อ๋อ โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีณัฐ ศักดาทรสวัสดีรอนนะฮะเดี๋ยวเจอกันข้างหลังนะฮะ เธออยู่ไหน จะมองเธอได้ก่อน คิดถึงเธอ นานเพียงใดก่อน รอเธออยู่ทำไม ไม่พบเธอ ไม่พบเธอ เหมือนจะขาดใจ เธออยู่ไหน จะมองเธอได้ก่อน คิดถึงเธอ นานเพียงใดก่อน รอเธออยู่เสมอไม่พบเธอ ไม่พบเธอ เหมือนจะขาดใจ ไม่พบเธอ เหมือนจะขาดใจ ขอบคุณครับ สวัสดีชาวหัวหินทุกคนนะฮะความสนุกยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะฮะป้ายก็บอกชูโร่ไว้ในเบอร์เบลอเทอร์เลยนะฮะตอนนี้เขาออกซิงเกิลใหม่แล้วนะฮะเอ้าขอเสียงดังให้ณัฐ ศักดาทร
สวัสดีครับ ขอเสียงหัวหินดังๆได้ไหม สวัสดีสวัสดีสวัสดี ใครร้องได้ช่วยร้องนะ
ห่วงจริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอย ตามเธอไป อย่าอดนอนนะ มื้อเช้าเธอควรจะกินอะไรอิ่มไว้ แล้วระวังดีๆเวลาจะไปไหนไกล ขับรถถ้าง่วงก็จอดไว้ นอนเอาแรงนะเธอ ฉันยังอยู่ที่นี้ตั้งใจทุกวัน
เขานอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืม ใจมันก็คอยจะถามเธอว่าไง ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดีว่าไง คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้โหคิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน ขอเสียงด้านนี้บ้างแล้ว อีกไม่นานนะ ไม่ช้าไม่นานจะเป็นเวลาที่เราฝัน แล้วจะเป็นเวลาที่เราได้เคียงข้างกัน แต่วันนี้ฉันมองที่ดาวแทนดวงตาของเธอแต่ฉันยังอยู่ที่นี้ตั้งใจทุกวัน เขานอนเร็วๆทุกคืนด้านไหนช่วยร้องเดี๋ยวจะลงไปหา สิ่งที่ฉันไม่เคยลืม ใจมันก็คอยจะถามเธอ อยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดีว่า คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้โหคิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
สวัสดีครับ พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน เอาขอเสียงตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ น่ารักมาก สวัสดีข้างหลังด้วยนะครับ ฮูนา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  ตรงนี้ลืมกันไปหรือยังจ๊ะ คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันนี้ดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้โหคิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าอะไร ขอฟังดังๆอีกทีหนึ่งได้ไหมครับ พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่า ว่าคิดถึงกัน สวัสดีครับ สวัสดีชาวทีวีสามสัญจรที่หัวหินทุกคนนะครับ ผมณัฐ ศักดาทรนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่ได้คุ้นหน้าเท่าไหร่นะครับ เพราะณัฐไม่ใช่นักแสดงพระเอกช่องสามนะครับ เป็นได้อย่างมากก็แค่ ตัวประกอบในใจทุกคนแค่นั้นเองนะครับ <laughs> แต่วันนี้ตัวประกอบจะเอาเพลงมาร้องให้ทุกคนฟังนะครับ ทางนู้นเหนื่อยไหมครับ ป้ายไฟนะครับ วันนี้ป้ายไฟแฟนคลับอุตส่าห์ทำมาพิเศษรุ่น Edition อะไร Limited Edition อันใหม่นะครับทำมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะไหนๆจะได้ออกทีวีนะครับ ลงทุนกันนิดนึงแล้วนะครับอ่ะ ข้างหน้าครับ ข้างหน้ากรีดการ์ดเนี่ยร้องเพลงใหม่พี่ได้หรือเปล่า นั่น ร้องได้หรือเปล่า นั้นมีเพลงใหม่เพลงหนึ่งนะครับ เพลงนี้เป็น เพลงรักอบอุ่นโรแมนติกที่นัทได้แต่งทำนองเองด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเพลงความหมายดีๆที่น่าจะเหมาะกับตัวประกอบอย่างนัทนะครับ ที่ มักจะผิดหวังในความรัก แต่เราก็คอยให้กำลังใจคนคนนั้นอยู่เสมอนะครับ เพลงนี้มีชื่อว่าฉันยังอยู่ทั้งคนครับ ใครร้องได้ช่วยร้องนะ แผ่นหลังฉันมีให้เธอนั่งพิงผ่อนคลาย ตักฉันฉันมีให้เธอได้นอนพักกายฝ่ามือของฉันมีไว้ประคอง เมื่อเวลาจะพลั้งพลาดไป ไม่ต้องกลัว ฉันไม่เคยห่างเธอ ไหล่ฉันให้เธอเกาะไว้เมื่อเธอต้องการ วันไหนที่เธอเหนื่อยใจและกายเหลือเกิน กับการเดินทางที่แสนยาวไกล กับอะไรที่ต้องเผชิญ ไม่ต้องกลัว ฉันยังอยู่ทั้งคน จะไม่ไปไหนเลยฉันขอรับปากเธอไว้ จะไม่ไปไหนไกล จะเหน็บจะหนาวเท่าไร จะไม่ไปไหนเลยจำไว้ จะเผชิญวันคืนที่รออยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้อมแขนฉันมีเอาไว้เพื่อคอยปลอบใจ อกฉันฉันมีเธอมาซับน้ำตา ตั้งแต่ในนาทีนี้เรื่อยไป ไม่ว่ามีสิ่งไหนเข้ามา ไม่ต้องกลัว ฉันยังอยู่ทั้งคน จะไม่ไปไหนเลยฉันขอรับบากเธอไว้ จะไม่ไปไหนไกล จะเหน็บจะหนาวเท่าไร จะไม่ไปไหนเลยจำไว้ จะเผชิญวันคืนที่รออยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ ขออนุญาตนั่งชิวๆสักแป๊บ อ้าวช่วยกันร้องนะฮุกสุดท้ายแล้ว จะไม่ไปไหนเลยฉันยังขอรับปากเธอไว้ จะไม่ไปไหนไกล จะเหน็บจะหนาวเท่าไร จะไม่ไปไหนเลยจำไว้ จะเผชิญวันคืนที่รออยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ จะเหน็บจะหนาวเท่าไร จะไม่ไปไหนเลยจำไว้ จะเผชิญวันคืนที่รออยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ อยู่ด้วยกันไปมีฉัน และเธอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ศักดาทร
โอ้โห สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วขอเชิญพี่ตุ้ยเกียรติกมลล่าท่า สวัสดีครับพี่ตุ้ยครับ
สวัสดีครับ
ตุ้ยสวัสดีครับ
ขอเชิญคุณอาร์ตพสุและคุณโดนัทมนัสนันด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาน้องตุ้ยมานี่เลยดีกว่า
นี่ฝั่ง เอ เอฟ ฝั่ง เอ เอฟ
เป็นไงคะครอบครัวละครเรา
วันนี้รู้สึกดีใจมากที่ได้เจอคุณตุ้ยเกียรติกมลล่านกกระทานะครับ
เดี๋ยวผมขอแทงหมักลุกก่อนแล้วกันพี่
เป็นไง การร้องเพลงของครอบครัวละครเรา
ใช้ได้นะพี่
นี่ร้องร้องเพราะมากโดนัทร้องดีมาก
เห็นเปล่าบอก
วันนี้ขนาดออมออมเสียงนะ เป็นไงครับโดนัทครับ
เสียงหวานมากอ่ะ
ตุ้ยสอนค่ะเวลาถ่ายละคร
ไม่จริงๆจะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยคือสตาร์คอนเสิร์ตของครอบครัวละครเราทั้งหมดเพราะว่านัทก็มีละครกับช่องสาม
ไม่มีครับ
ต่อไปไงต่อไป
ต่อไปเหรอครับ
ต่อไป
โอ้ยขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะมาอีกบ่อยๆเลยครับ
ตุ้ยเกียรติกมลนี่มีไปแล้ว
ครับผม
ครับ
หลายเรื่องด้วย
ซ่าค่าสุดแซ่บเล่นกับโดนัทนะคะ
ส่วนอาร์ตนี่ตอนนี้อาร์ตกำลังมีละครจะเข้านี่ใช่ไหม
มีครับมีมณีแดนสวงครับแล้วก็มีถ่ายหงสะบัดลายเหนือเมฆสองแล้วก็เดี๋ยวอีกเดือนหน้าเปิดอีกเรื่องหนึ่งฮะ
โอ้โหเยอะเลยเยอะเลยเยอะเลยอ่ะตุ้ยตุ้ยครับ
ผมเพิ่งปิดไปครับขุนศึกครับ
นี่นี่โอ้โหจัดหนักเลยนี่เรื่องนี้
จัดหนักครับต้องพักร้อนก่อนนะ จัดหนักขนาดนี้ตอนนี้ไปซ้อมบอลครับซ้อมบอล
นี่ใครอยากให้นัทเป็นพระเอกช่องสามขอเสียงหน่อยนี่
โอ้โห
ต่อไปต่อไป
ถ้าขอแค่ร้องเพลงประกอบละครก็จะดีใจตายแล้ว
นี่มีมีนี่มีมีต่อไปต้องมีเพลงของนัทมาร้องเพราะเสียงดีขนาดนี้
พี่พูดแล้วนะครับเดี๋ยวน่าจะเอาไปอ้างกับผู้บริหาร
พี่เห็นพี่เห็นพี่เขาพูดอย่างนี้ทีไรนะ ไม่มีใครเคยได้ร้อง
อ๋อเหรอ
นี่ไงละครของพี่จอนนี่ไงพี่พี่จอนนี่ตอนนี้มีมีละครใช่ไหม
เปล่าตอนนี้ผมทำบอลอย่างเดียว
อ๋อทำบอล
ทำบอลครับตั้งแต่สองทุ่มนี่เปิดโต๊ะยาวตลอดเลย
วันที่สิบเอ็ดมีนาคมนะครับชาวหัวหินใครว่างก็ไปเจอกันที่
ราชมังคลากีฬาสถานครับที่หัวหมาก
ก็จะพบกับทีมไวท์ดากอน
และบลูดากอนนี่ทีมของผมทั้งนั้นเลยที่อยู่แถวนี้
มันเกี่ยวกับเพราะรักจึงจัดให้ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับ
อยู่บลูครับอยู่บลู
อยู่บลูดากอนอยู่ทีมด้านนี้
ครับ
ครับผมบลูครับ
นี่ทีมผมหมด
นี่เชียร์ลีดเดอร์ทีมผม
ใช่หรือเปล่าอย่ามั่ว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 
แต่ทีมไวท์ดากอนผมนี่ประกอบไปด้วยเคนธีรเดชนี่ณเดชน์คูกิมิยะ
มั่วมั่ว
เฮ้ยจริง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 ๆมาริโอเมาเลอร์รอๆอยู่ฝั่งผมหมดอ่ะพวกหน้าตาโหดๆเนี่ยไปด้านนี้
เดี๋ยวไว้เจอกัน
อันนี้เขาเป็นผู้จัดการทีม
นี่เดี๋ยวไปเจอกัน
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากให้ทั้งสี่ท่านได้ฝากอะไรพี่น้องชาวหัวหินสักเล็กน้อยครับ
ให้สุภาพสตรีก่อน โอเค คุณโดนัทก่อนเลย
ก็ฝากละครแล้วกันนะคะ ก็อยากให้ดูทุกเรื่องนะคะ แต่ว่าดูเป็นพิเศษนะคะ เดือนหน้าอย่าอย่าออกไปไหนนะคะ มีโดนัทกับตุ้ยเล่นด้วยขุนศึกค่ะ เป็นละครฟอร์มใหญ่มากนะตุ้ยของช่องสามค่ะ แล้วก็เราถ่ายทำกันนานมากแล้วค่อนข้างแบบ
ใหญ่อย่างนี้เลยฮะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ค่อนข้างแบบหนักนะคะ ก็เป็นความตั้งใจของพวกเรานะคะ ชาวทีวีซีแล้วก็นักแสดงจากช่องสามก็อยากให้ชมกันค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับโดนัทครับ ขอบคุณครับครับผมอ่าต่อไปครับ
หนุ่มรอ
สกัดดาวรุ่งเลยให้
ผมก็ขอฝากซิงเกิลล่าสุดนะครับที่ร้องไปเมื่อกี้ชื่อเพลงฉันยังอยู่ทั้งคนนะครับตอนนี้มี เอ็ม วี แล้วด้วยนะครับก็ฝากให้ทุกคนลองไปหาดูกันแล้วกันครับและใครอยากคุยกันนัทก็เข้าไปที่ Facebook หรือ Twitter ของนัทก็ได้ครับณัฐ ศักดาทรครับผม
ขอบคุณครับนัทครับครับผม
นะครับ
พี่ตุ้ยบ้าง
ผมฝากฟุตบอล
โอ้โหสุดยอดจริงว่ะตุ้ยพูดได้กินใจหัวหินมาก
ยังครับยังไม่ได้เริ่มเลยนะฮะถ้าชาวหัวหินไปราชมังไม่ได้เปิดดูช่องสามวันที่สิบเอ็ดมีนา
ใช่ครับ
ถ่ายทอดสดให้ได้ชมกัน
จะได้เห็นความเมามันครับได้เห็นพี่โบ๊ทเป็นเป็นนายทวารรักษา
นายทวาร
นายประตู
นายทวาร
ใช้คำว่านายทวารนั่นมันดูยังไงไม่รู้อะวันนี้มันกางเกงที่ใส่มันลักษณะมันต้องรักษาทวารมาอย่างแรงเลย
สี่สิบสองปีช่องสามครับสนุกแน่นอนครับสิบเอ็ดมีนานี้ครับ
ครับผม
ขอบคุณคุณตุ้ยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
พี่อาร์ตหน่อยครับ
ก็ฝากฟุตบอลเหมือนกันนะครับก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสิบเอ็ดมีนานี้นะครับแล้วก็ฝากละครแล้วกันครับน่าจะได้ชมเร็วๆนี้นะครับมณีแดนสวงนะครับเล่นกับซาร่าเล็กซ์ครับแล้วก็หงส์สะบัดลายแล้วก็เหนือเมฆครับของพี่นกฉัตรชัยครับ
มีไหมมีไหม
พอแล้วครับพอแล้วครับ
เยอะ
เยอะเลยเยอะเลย
จริง
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือกับทั้งสี่ท่านด้วยขอบคุณครับ
เชิญครับเชิญครับ
นี่เป็นแค่ช่วงแรกของ Star Concert เท่านั้น
ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้
แต่วันนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนแล้วก็ขอบคุณคนที่ทำให้เราได้มาเจอกันที่นี่นะครับ